สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำน้ำพริกกะปิค่ะ ใส่กุ้งแห้งด้วย เริ่มแรกนะคะ นำกระเทียม 4 กลีบ ล้างสะอาดนะคะ แล้วก็พริก สัก 7-8 เม็ด ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ล้างสะอาด แล้วก็กุ้งแห้ง ล้างสะอาดนะคะ มือคนทำก็ล้างสะอาดนะคะ ถือกล้องมือเดียว ขออภัย โขลกให้ดูเลยค่ะ โขลกให้กระเทียมละเอียด กุ้งแห้งพอหยาบๆ นะคะ ส่วนพริกก็ให้แตกพอแตกนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก กระเทียมละเอียด กุ้งแห้งหยาบๆ พริกหยาบๆ เปลือกกระเทียมก็กินได้นะคะ หลังจากนั้นใส่กะปิอบนะคะ หรือปิ้งไฟก็ได้ บ้านนี้ใช้ฝาอบ ก็เลยทุกอย่างอบหมดนะคะ ใส่กะปิลงไป หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือพวงจากต้นล้างสะอาด ผิวมะนาวหั่นนะคะ หั่นละเอียด หั่นหยาบๆ โขลกลงไป ไม่ต้องละเอียดนะคะ เพื่อให้หน้าน้ำพริกมีเนื้อ เอาพออ้าปาก ส่วนมะนาวก็บางคนชอบกินผิวมะนาว มีรสชาติดี ไม่ต้องละเอียดนะคะ โบะเบาะ บุบเบาๆ หลังจากนั้น จะปรุงรสด้วยมะนาว 1 ลูก น้ำตาลทรายแล้วแต่ชอบน้ำปลา แล้วก็น้ำต้มสุกนะคะ เราจะปรุงในครกก็ได้ แต่อันนี้มันขอดยาก เวลาถ่ายวิดีโอขอดยากก็จะปรุงในถ้วยนะคะ จะตักส่วนทั้งหมดขึ้น ใส่ถ้วยที่เตรียมไว้นะคะ แล้วจะมาปรุงรสข้างนอกก็ได้ ขอดง่ายเพราะมันไม่มีน้ำนะคะ เราจะเก็บได้จนหมด ก็แล้วแต่ว่าจะชอบปรุงในครกหรือจะปรุงข้างนอกก็ได้ อันนี้ก็ครกเดี๋ยวก็ไปล้างนะคะ ก็ได้อย่างนี้ หลังจากนั้นก็มาปรุงรสกันนะคะ ใส่มะนาวที่คั้นไว้แล้ว1 ลูก ช่วงนี้มะนาวน้ำน้อย ลูกเล็กนะคะ หน้านี้มะนาวแพง หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย ตามความชอบว่าชอบหวานหรือชอบไม่หวานนะคะ นี่ใส่สักช้อนครึ่งพอ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำต้มสุก อันนี้เอาน้ำลวกผัก เมื่อกี้ลวกบวบนะคะ เลยเอาน้ำลวกผักออกสีเขียวอ่อนมาใช้ให้เป็นประโยชน์ หลังจากนั้นก็ชิมดูก่อนว่ามันเค็มไหม เพราะบางทีใส่กะปิมันจะเค็ม เราก็จะได้เติมน้ำปลาถูกว่าเติมน้ำปลาอีกเท่าไหร่ดีนะคะ ชิมดูนะคะ ว่าต้องเติมน้ำปลาอีกสักเท่าไหร่ หวานเปรี้ยว เติมเค็มเล็กน้อย เติมน้ำปลาสัก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็มีมะเขือพวงโรย ทุกอย่างเก็บจากหลังบ้านหมดนะคะ พริก ซื้อกระเทียมอย่างเดียว พริก มะเขือพวง กะปินี่ก็ซื้ออยู่ โอเค ไม่ต้องเค็มมากนะคะ หลังจากนั้นก็มาจิ้มผัก เดี๋ยวจะนำผักมาสาธิตกันกินให้ดูนะคะ เอาอะไรดีเอ่ย มีบวบ ผักลิ้นฟ้า มะเขือจากหลังบ้าน ถั่วพูหลังบ้าน ขมิ้นขาว เอาขมิ้นขาวก็แล้วกันนะคะ ขมิ้นขาวอันนี้ หั่นก็ได้ เอาอันที่หั่นแล้วก็ได้นะคะ ชิมดูว่าอร่อยไหมเนาะ ขอปรับกล้อง อร่อยค่ะ อาหารคืนนี้น้ำพริกปลาทูอยู่ในฝาอบนะคะ ไม่ได้ทอดน้ำมัน กับผักจานใหญ่ อร่อยมากเลยค่ะ มากินน้ำพริกปลาทูกันนะคะวันนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ